เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมใน Ananmoney นะครับอันนี้เป็นกิจกรรมอันนึงนะครับผมที่เป็นกิจกรรมของ Boson Protocol นะครับผม Boson Protocol เป็นอะไรนะครับเป็นกิจกรรมอันนึงนะครับผมที่เขาแจกนะครับ Gallery Chance นะครับผมที่ใครที่ชนะนะครับผมจะได้ 1,000 BOSON ไปนะครับผม ซึ่งง่ายๆครับผมแค่ แชร์ Twitter ของคุณนะครับผมแล้วก็ Hashtag นะครับผมไปนะฮะซึ่งวิธีการนะครับผมมีคนทำไปแล้วนะฮะแต่รู้สึกเหมือนคนทำก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะสำหรับผมมองอย่างนั้นนะครับผม แต่สิ่งหนึ่งที่ผมสนใจในตัวโปรเจกต์นี้นะครับผมอย่างแรกก็คือว่ามันมีความน่าสนใจอย่างหนึ่งในส่วนของแกลเลอรี่นะครับผมที่ผมลองถามเขาไปแล้วนะครับ คือ Dolce Gabbana นะครับผมเป็นคนที่ออกแบบตัวเสื้อตัวนี้นะครับผม แล้วก็ เป็นตัวหนึ่งที่อยู่ใน Decentraland มานานนะฮะวิธีการง่ายๆครับคุณแค่เข้าไปในพิกัดนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งพิกัดไว้ให้นะฮะแล้วก็มาเซลฟี่นะครับผม ลุ้นนะฮะว่าคุณจะได้ ไอ้นี่หรือเปล่านะ Dolce Gabbana นะครับผมเขาซื้อในราคา Fashion History ที่มากที่สุดในน่าจะ ที่เป็น Metaverse นะมากที่สุดใน Metaverse แล้วในเวลานี้นะครับคือ351 Ethereum นะครับผมหรือราวๆ บวกลบในประมาณ 30 ล้านบาทโดยประมาณนะครับ อาจจะมากกว่านี้นะครับผมในช่วงเวลาที่ผมอัดนะครับ เราจะได้เห็นรูปแบบนี้อีกเยอะไหมในอนาคต ผมบอกว่ามีอีกเยอะนะครับผมที่เราจะได้เห็นนะฮะแล้วก็ผมมองว่ามันก็เป็นอะไรที่ดู เพิ่มchannel เพิ่มช่องทางนะครับผมมากยิ่งขึ้นนะ สำหรับใครที่สนใจนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมแล้วก็อธิบายเรื่องนิดนึงนะครับผม Boson Protocol คืออะไรนะครับ อย่างแรกคือมันเป็น Decentralized Commerce นะครับผมเรา ปัจจุบันนี้เรารู้จัก e-commerce แล้วใช่ไหมครับผม e-commerce ก็คือที่เราเห็นกันนะครับผม Shopee Lazada นะครับผมAmazon นะครับผม เถาเป่าหัวปิ มากมายนะครับผมที่เราได้เห็นนะ แล้วก็ Alibaba อย่างนี้ก็เป็น e-commerce นะครับผมแต่ Decentralized Commerce เนี่ยมันจะยกระดับตัวหนึ่งขึ้นมานะครับผมคือ เราจะดูความที่ไร้ตัวกลางมากยิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็ Boson Protocol จะเป็นตัวหนึ่งที่ดึงดูดนะครับผม creator เข้ามานะครับ แล้วก็พยายามสร้างสรรค์นะในส่วนนี้ คือคุณอะเวลาซื้อของใช่ไหมครับ คุณสามารถเข้าไปดูสินค้าได้ผ่านทาง เดี๋ยวนี้ก็เว็บ การซื้อของทั่วไปก็มีอยู่แล้วนะครับผมอันนี้พอจะเข้าใจทุกคนน่าจะเคยซื้อของออนไลน์นะครับผมแต่สิ่งหนึ่งที่ตัวนี้มันเพิ่มขึ้นมาในอีกมิติหนึ่งก็คือมันเป็นเว็บ 3.0 ที่ เราจะ มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะฮะมันเป็นตัวกลางที่พยายามดึงเอาส่วนของผู้ซื้อกับผู้ขายนะครับมาชนกันให้ได้นะครับผมซึ่งอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีนะ อย่างแรกที่สุดที่เราได้มองนะครับผมคือกลยุทธ์การตลาดของเขานะครับผมที่บอกว่าจะเป็นหัวหาดนะครับผมในส่วนของ แบรนด์นะครับผมที่จะขายสินค้า product ที่สามารถจับต้องได้นะครับผมผ่านตัว Decentraland นะครับผม แล้วก็ break out ตัวไอตัวที่เป็นเว็บต่างๆออกนะครับผมคือเขาจะพยายาม ทำให้มัน ดูง่ายขึ้นเพียงแค่คุณเข้าไปใน Decentraland เพื่อสามารถไปดูกิจกรรมของเขาหรือสินค้าของเขาได้นะครับผมคือคุณจะเข้าไปซื้อของเนี่ยคุณต้องเข้าไปซื้อ สมมติว่าคุณจะเข้าซื้อของจีนเนี่ยคุณต้องเข้าอาลีบาบาถูกไหมครับผมถ้าคุณจะเข้าซื้อของ ไทยอย่างเงี้ยครับคุณก็อาจจะไปต้องดู Shopee Lazada อย่างงี้ใช่ไหมครับหรือคุณจะไปซื้อของอเมริกาคุณก็อาจจะต้องเข้า Amazon หรือ eBay อย่างงี้ใช่ไหมครับแต่ตัวนี้มันจะ break out ทั้งหมดนะครับผมเพื่อจะให้มันสามารถเข้าถึงตัวในปัจจุบันนี้เป็นแฟชั่นอยู่นะครับผมเป็น physical product อยู่นะ product กายภาพนะครับผม mainstream ที่เกิดขึ้นคือเขาบอกนะครับผม decentralized commerce นะครับผมที่มันจะ disrupt e-commerce ในปัจจุบัน มากยิ่งขึ้นนะครับ ถามว่ามีความแตกต่างขนาดไหนนะฮะ อันนี้ผมขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวจะเอาไปลงนะครับผม มีทั้งซัมซุงนะฮะ แล้วก็นี่เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ว่ามันแตกต่างยังไงนะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วไม่เห็นนะครับผมพยายามเข้าเข้าเข้าออกหลายๆรอบหน่อยนะฮะเพราะว่าตอนแรกเมื่อวันก่อนผมจะทำไอ้นี่ออกมาแล้วล่ะ จริงกิจกรรมนี้มันมีตั้งแต่วันที่ 22 ธันวานะครับผมแต่ส่วนเอาตรงนะ ผมเข้ามันไม่ได้นะฮะคือเข้ามาแล้วมันไม่เห็นนะครับผมมันไม่ได้เกี่ยวกับ ศักยภาพของคอมเพียงอย่างเดียวนะมันเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับผมแล้วก็ช่วงเวลาของการปรับนะครับผมก็พยายามเช็คหน่อยนะฮะบางทีมันอาจจะมีปัญหาจริงๆนะครับผม ก็อย่าไปซีเรียสหรือกังวลขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะหาไอ้ตรงนี้เข้าก่อนไปนึง Meta Factory ของเขานะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูให้นะแป๊บนึงนะ คุณจะได้เข้าใจตรงกันนะครับผมว่ารูปแบบมันเป็นประมาณไหนนะครับผม คือปรับภาพก็ได้นะครับ ให้เป็นระดับ 720 นะครับผมอย่างน้อยที่สุดมันก็จะ ค่อนข้าง play safe นะ คือแบบเข้าดูได้นะครับผมหรือไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะ กิจกรรมนี้ทำได้ทุกคนนะครับผมแล้วก็แค่เซลฟี่แล้วก็ส่งไปให้เขานะ เราทำมากกว่านั้นครับ เรา ทำวิดีโอเลยนะฮะ ในอนาคตมันจะเติบโตไปขนาดไหนเราบอกมันไม่ได้นะครับผมว่าความแข็งแกร่งของการเติบโตของ Commerce เนี่ย มันต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลเพื่อจะสร้าง การรับรู้นะครับผมเราก็ต้องมาดูกันต่อไปว่าจริงแล้วการรับรู้ของ Boson ตอนนี้เนี่ยสามารถทำให้ ตัว ระบบของมันกระจายไปได้ขนาดไหนนะครับผมแล้วก็วิธีการก็อย่าลืมนะฮะ hashtags นะครับผมแล้วก็ follow Boson Protocol นะครับผม ไม่ลองก็ไม่รู้นะจ๊ะ ค่อนข้างนานนะครับ ต้องเข้าใจตรงนี้นิดนึงนะครับ บางทีแบบบางคนไม่เข้าใจนะว่าทำไมมันนานจังเลยนะครับ คือ บางครั้งศักยภาพของ การจะเข้าถึงนะครับ ระบบบางอย่างนะมันจำเป็นต้องใช้ระบบที่สูงขึ้นอีกนะครับผม มันก็เป็นอะไรที่ บางคนก็อาจจะต้องทำความเข้าใจตรงส่วนนี้นิดนึงนะครับ โอ้ยโยนานกว่าที่คิดฮะ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ยกตรงส่วนนี้ออกมาก่อนนะครับผมเพราะว่ากว่าจะเข้าถึงน่าจะใช้เวลานานพอสมควรนะครับ เดี๋ยวคลิปจะนานเกินไปนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับผมป้อมนะครับผมเดี๋ยวจะมาอัปเดตตรงส่วนนี้ให้ฟังนะครับผมขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันแล้วก็แชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้นะครับมาเจอกันใหม่ครับ